ใครคิดว่าเหนียวต้องดูคลิปนี้ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูความเหนียวความหนาของฟิล์ม ATL ของเรานะครับที่ใช้ติดรถของลูกค้าทุกคันนะครับมาเรามาทดสอบกับไขควงแหลมๆเลยนี่ ยอดนะครับนะดึงกัน มา
รองเท้าไม่มีดอกก็เหมือนงูไม่มีพิษนะ
เป็นไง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 
นี่เป็นไงครับโอ้โห
มาลองมาทุบหัวพี่อาร์ตกัน นี่นะโอ้โหรอเลยรอเลยนี่นะครับเราจะมาโชว์ความเหนียวของฟิล์มตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเหนียวมากๆนะขนาดเราดึงกันอย่างนี้ไม่ขาดนะครับติดกับรถสบายใจได้เลยนะครับว่าไม่มีการโดนสะเก็ดหินมาครับมาอีกเอาอีก
โอ้ยเบนเจ็บแล้ว
และนี่คือคุณสมบัติของฟิล์มของเรานะครับเหนียวนะครับแล้วเวลาปล่อยอย่างนี้ก็จะกลับคืนสู่สภาพตัวเองได้เป็น self healing รักษาตัวเองได้นะครับตัวนี้เยี่ยมมากๆบอกเลยสุดยอด